เป็นบุญแล้ววันนี้กูจะได้เห็นโยนเหรียญในเทคนิคไหม จะได้โยนไหมวันนี้ นี่ก็มาสุรินทร์บ่อยนะครับอเล็กซานโดซาโตสุบารมางครับ Sun Watcharin พุนแสน เอเจมา อาแล้วครับเกมใหญ่มากครับ นี่คือโอ้โหระดับประเทศนะสีขาวๆ ไม่ดูนัดนี้จะไปดูนัดไหนในบ้านเราครับ วันนี้คลินิกอู่ช่างตัวครับได้บทพิสูจน์ตัวเองนะครับบอล
บัญชาเกมนะสราวุธมาสุขวิ่งมาบอลยาวมา
แล้วไปโอ้โหยังไม่ได้ครับ
โดนสุธาพรแล้วใส่ไกลลูกโห
โอ้ ย
เฮ้ย ชิบหาย
โอ้โห
จังหวะเดียวเองไง
บังฟารินบาโซครับโอ้โหสัตว์ดอกนี่หายเลยครับเสียบสามเหลี่ยมครับบอลพุ่งไปจรวดเลยขอแขกกัน
เออ
เออเคาะนี่ดังเป้งเป้งเฮ้ยแม่นไหม
โอ้ดูดิเฮ้ย
เฮ้ย
อดโยนเหรียญเลย
ยังยังเหรียญยังอ้ยู่ยังไม่ได้โยน
โอ ดูฟาริสครับจ่ายของโค้งลูกนี้เข้าศีรษะธนพรอีกครั้งหนึ่ง
โอ้โห โอ้ติดอีกครับโอ้ฟาริส
ฟาริสมองแล้ว
ฟาริสคุมอยู่บริการ
เปิดมาณัฐพรแปะแล้วซัดได้ไหมยังอยู
ติด อายา เหรี่ยญยังอยู่ในกระเป๋า ยังไม่โยนจ้า
ณัฐพรกระโดดมาใหม่อาราณัฐวุฒิมาสุขโดนหัวตรงนี้ยังได้อยู่
ณัฐพรศรีมาครับฝั่งซ้าย ว่าไงยกมาบางฟาริสอีกแล้ว
มีการกลับมาที่ฟาริส
บางฟาริส
ยกเข้ามานิติชัย
ยกมาอ้าวหลุดแล้วลูกนี้
ไหลมาฟ้า
บางฟาริสโอ้โห เชิญสนามอับเสียน ลิบาโซ ยกมาลูกนี้แล้วแม่ยก
เดี๋ยวดูก่อน
ปันมาลูกนี้โอ้
ดูบอลก่อน แหม ดักไม่ได้ครับดักไม่ได้ครับ
โอ้ใส่พี่เขาซะแล้วครับณัฐพรศรีมาแล้วก็ยกมือไหว้อย่างสวยครับ
มองไม่เห็นนะสายตามองที่ลูกบอล
เออ
ไอ้ลูกสังขะ
ทาทองทาทอง
วุฒิชัยถาทองครับจากรั้วจามจุรี เลสามห้า
แรงบันดาลใจให้ซีเกมพวกเราได้ดูแกไง
เออทางนี้ก็มีอภิชาติเหมือนกันอภิชาติทีเด็ดเหมือนกันตัวหลีกแล้วลูกนี้ผู้สิว่าจังหวะแรก
นี่เจษฎาไถก็
สุธรยูไนเต็ด
ดูแล้วมันแกว่งอ่ะอันนี้มัน
สุรินทร์เอฟซี
มันล็อกไม่ได้อ่ะ
สี่สิบกว่าแล้วยันลูกนี้ไม่ได้ครับติดพัดพระสุริยาไว้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
นพรัตน์บอกว่ามาดิ เล่นสั้นมาครับกฤษดาสมวาจา
นี่ยัง สายซ้ายลูกนี้ยังไม่ได้ครับกิตติสวจาว่าไง
ติดตราสราวุธมาสุข
พลิกแล้วเอาละครับเธอเก็บบุตเติมครับพอลูกหนังปัดมาลูกนี้ได้พอดู
ทรงพล
ตัวนี้กูบอกเลย โผล่มาตอนนี้เอาละครับ
สุชนครับ
โอ้โหคิดดูชักตัว กดแล้วครับเคาะมาโอ้โหเอาแล้วครับงานยากแล้วลูกนี้ยังอยู่ครับบอลอยู่ที่พัฒน์สุริยายกมาแล้วโดนบีบโอ้ย บังฟาลิสมาอบุพุทธิชัยทาทองติดครับยังอยู่พัฒนาจีบาเราที่อาแล้วครับขวามาแล้วขวาพี่จีโตโตโตมาเก็บบอลสวยบอลอยู่ที่กิบเติมออกมาด้านขวาอาอเล็กซานโดซานโตสซูบาร์บา
โอ้โหดู แจวแล้วแจวแล้ว ยังได้ลูกคอนเนอร์ครับจังหวะนี้
ดูครับยัดมาลูกนี้ไม่ผ่านโอ้โหชักตัวบุกเลยเว้ยโอ้โหชักตัวบุกกันแสนเลยเว้ยปริบาโซ ปั่นลูกนี้ไม่ผ่านกำแพง
อภิชาติบอลสปินนี้ โอ้ยไม่ให้เสียกัน
โอ้โหวัชริบุญแสงก็อาแล้วครับลูกนี้ไกลสุชน เป็นรางวัลที่นพรัตน์คุณออส
นพรัตน์
นพรัตน์ยกมาโอ้โหลูกบอลแน่นวะ
วุฒิชัยทาทองเปิดเข้าในคนเดียวแล้วโอ้โห
ยกมาเต็ม เรียบร้อยเลยครับโอ้โห
สามจังหวะครับบอลจากนพรัตน์ออกขวาวุฒิชัยทาทองตกในและจบด้วยสราวุธมาสุข
โอ้โหนพรัตน์คุณออสแกออกบอลแน่นจริงเว้ย
โอ้เห็นเห็นเลย
ผมนึกว่าแกโยนมั่วนะไอ้เจนะ
ไม่มีวัวแล้ว
ไอ้เจ
ยังมีเวลาไม่ห่าง
เหลือ
นี่ขวาอาร์พีจี
ขวาฟิ โยกแล้วยังไม่อยู่โอ้โหเต็มบึกแล้วเอาบริบุญแสงออกมาขวาที่ปานศักดิ์ขวาพิจีจัดลูกนี้ไม่ผ่าน
ศักดิ์ รัตพงศ์
เฮ้ยสวยป่ะ
แล้ว
ตุ้ม
กีษดาโอ้ยตรงตัวว่ะเป็นสุริยานี่
ตุ้ม เอ้ ย บังฟาริสให้มาขวาลิไทยโอ้ย
เอ้ยของอุ้ยปานศักดิ์มาจากไหนน่ะ
เข้ากันอ่ะ ไม่ห่วงกูบอกเลยสามเหลี่ยม
โอ้โหดู
สัญญาแล้วนะครับทดเวลาหนึ่งนาทีนะครับทำไมทำเอ้ยเฮ้ย
แล้วดูขวาอาร์พีจี
เฮ้ยเฮ้ย มาคนละที่คนละทิศอย่างนี้บ่ โอ้โห
ครับไอ้
แล้วเล่นเหมือนรู้ใจกันมากอะ
เฮ้ยเคยเล่นด้วยกันอยู่
ดูครับบอลอยู่ที่ดูครับดูสับสับแล้วใหญ่จัดลูกนี้โอ้ยไม่ เป็นสูตรครับโอ้โห
สุชน
ซ้ายไม่ได้
โอ้โห
จะซ้ายก็ แล้วไอ้ไม่โดนกับแกครับโอ้โห
เอา อะไรเสียงกันโอ้โห
สุชน
สุชนโอ้โหดึงอยู่ไหนอยู่นี่
เอา เอา เอกสิทธิ์เอกสิทธิ์มาแล้วสันนิตอนจึ๊ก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 ออกมาที่อเล็กซานโดซานโตสทุบมาโอ้โห
นภัสเขี่ยวไป
โอ้โหสุดยอดสุดจัดจริงว่ะ
โอ้โห ว่าแต่สมัยวัยรุ่นนะโอ้โหยากไปให้พักพวกทีมงานน้องๆที่อยู่ในไลฟ์สดดูเยอะแยะเลยนะ
เฮ้ยดีโอ้ย ใช่ครับบอลอยู่ที่บังฟาริส เคาะมาลูกนี้ไม่ผ่านธีรพล
นี่คนหนึ่งยกระดับตัวเองได้ดีครับธีรพรนี่
ใช่อาจารย์
เอาละเสียบอลไปแล้วโดนแย่
ลูกนี้อ้าวลูกนี้เราเสียบอลนะ
ยัดเข้าข้างในวีชาซ้ายแล้วสกิดชนเสาโอ้
ได้ไหม เรียบร้อยครับโอ้
โดนไหมวุฒิชัยโดนเปล่า ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
เออให้เครดิตน้องครับ
ออกโซนโอ้โหโอแลบสวยวุฒิชัยทาทอง
โอ้โห
ปัดทอง
มีไหม
นัทพรอยู่ไหนอยู่ข้างสนาม
โอ้โหปานศักดิ์โลกๆไม่ยิงครับ
เดี๋ยวนัทพรอยู่ข้างสนาม
ปานศักดิ์ครับขวา อาร์ พี จี
เปิดเข้าไป
สวยมากอ่าแล้วครับมีพื้นที่อเล็กซานโดซานโตสสู้มาระบาโอ้โห แล้วครับตัวเคลีครับตีรมิตให้มาลูกนี้สวย จับแล้วจับแล้วยังไง
อภิชาติรอ
อภิชาติผลบุญยกลูกอุ้ย
โอ้ยไปไปทำสองมีไหม
ไม่มี
ให้มาตรงกลางที่สราวุธบังบอลจะออกอาลาดแล้วพัด
อาแล้วเว้ย อาแล้วเว้ย
เพชรสุริ
เฮ้
ยนต์
ย
ไม่ได้
สุริยาครับ
ครับผม
เคาะมาที่ธริศยังได้ครับออกมาโอ้โห
นี
ดูเหลี่ยมดีครับ
่
โอ้โหมึงตัดให้กูนี่สัตว์เหลี่ยมนี่
ยังไง สุดยอด
โอ้โหธีรวิทย์จะได้คอนเทนต์ตลอดเลยเอาละครับลูกนี้ชนแล้ววีหลอกแล้วก็จัด จัดอ้าวมีเสียงนกหวีดครับมือ
มีผักมีผัก
อ้า
เอาละครับมาแล้ว
วทีมตามหลังไม่ต้องห่วงครับ
เดี๋ยวกินเดี๋ยวไปนั่งกินด้วยกัน
เออ คุณจะได้สัญญาณครับ เฮ้ย
ชิบ
โอ้
หาย
ย
ไอ้ชิบหาย
ปาเดกา
ไอ้ชิบหาย
ปาเดกาโอ้โห
ไอ้ชิบหายมีคนเจ็บนะ
กูอยากเห็นกูอยากเห็นไอ้
โอ้ยดูเทิร์นอ่ะ
กูอยากเห็นไอ้โยนเหรียญมันจะโยนให้กูไหม
ใช่ ลุยกันต่อลุยกันต่อเครื่องดีเซล
ผม เอฟ ซี แกจริงนะ
ใส่ไกลตรงตัวผู้รักษาประตูอุ้ยเข้ามาสาม
สักหน่อยเคาะมาด้านบน
ถึงเล่นก่อนครับ
เอาชิงได้เว้ย
สลาวุธคืนหลังมาระวังด้วยนะ ขอบคุณมากครับสันเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลุกลุกลุก
โอ้โหเถอะเขา เออ
มาใหม่ครับ
เออ
เอกสิทธิ์โดนบีบสาม
โอ้ไทยต้น
แล้วปั๊มตรงนี้ยังยังอยู่
ยังไงยังไง ยังเอ้ยหลุดไป
รีบลุกรีบลุกรีบลุก
แล้ว เฮ้ย
รีบลุกไปเลยโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห
แม
ไม่ได้บุญปั๊บไข่ว้ไขว้มือบุญไขว้มือไม่ได้ครับอุ้ย
แม่ ดูเจ้าสันครับโอ้โหอิสรา
กฤษณายกมาพัดเพชรสุริยาแหวกแล้วแหวกยิงเรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยพัดเพชรสุริยาครับสายแหวกแดกกับแก้ม
เอา เอาไว้ไล่มาไว้ จังหวะสักครู่
ใช่ครับ ยัด
ฟาริสแล้วก็
แล้วก็นั่นเลยครับนาทีบาปโอ้โห
สองนาทีได้สองลูกเว้ย
สามต่อสองเว้ย
โอ้สุดมาแล้ว
โอ้โห มันมาช้าไปหน่อยเว้ย
ขอเสียงปรบมือนักกีฬาสองทีมอีกหนึ่งครั้งครับ
นี่ครับดูภาพหลังเกมครับดูนักกีฬาเดินหากันครับพี่น้องครับผมอยากให้ดูตรงนี้มึงอย่าเพิ่งตัดไลฟ์สดนะออฟนะมึงดูก่อนอย่าเพิ่งตัดไลฟ์สดนะเออนี่ครับขอบคุณมากครับขอบคุณที่มาสร้างสีสันแล้วก็ขอบคุณที่เป็นเจ้าบ้านที่ดีครับ
อ่า โอ้ แหมจังหวะ ครับผม
คลินิกอู่ช่างตัวก็เป็นเจ้าบ้านที่ดีครับ
ครับนี่
ขอบคุณมากครับ
วันนี้ชมเกมคุณภาพนะ
นี่ครับทีมเยือนก็เนี่ยครับมายกระดับพัฒนาฟุตบอลบ้านเราครับขอบคุณมากครับ
ครับ